บ้านไร่ ตั้งอยู่ในเขตหมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีประชากรทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า คน ห้าร้อยเจ็ด ครัวเรือน มีพื้นที่ประมาณ สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ มีนายกรกฎกองแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้าน โดยมีศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาประจำหมู่บ้านคือวัดบ้านไร่ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย โดยมีพระครูไปติกานเรศ นรินโทเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ซึ่งชุมชนบ้านไร่แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเขตการปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลบ้านไร่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รวมถึงนับถือพระพุทธศาสนา วัดบ้านไร่เป็นวัดที่อยู่คู่ชุมชนบ้านไร่มาอย่างช้านาน รวมถึงเป็นสำนักปฏิบัติธรรมสาขาที่หนึ่งของสำนักปฏิบัติธรรมวัดชัยชนะสงคราม ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสงขลาแห่งที่สิบอีกด้วย
โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่ทางวัดบ้านไร่ได้ร่วมขับเคลื่อนนั้น เป็นโครงการที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ประธานอำนวยการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าในอดีต ที่มีดำริที่จะเสริมสร้างและสมานฉันท์ของคนในชาติให้เกิดความสงบ สันติสุข มีความสามัคคีกลมเกลียวกัน สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักศีลห้ามาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตในประจำวันตามแนวทางทั้งแปดหัวข้อ คือ ศีลธรรมและวัฒนธรรม สุขภาพอนามัย สัมมาชีพ สันติสุข ศึกษาสงเคราะห์ สาธารณสงเคราะห์ กตัญญูกตเวทิตาธรรม และสามัคคีธรรม โดยในพื้นที่จังหวัดสงขลานั้น ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลา ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสงขลา สมัชชาพระสงฆ์ขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีลห้า หน่วยงานราชการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรเครือข่ายเยาวชนพุทธ ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการเพื่อสนับสนุนนโยบายดังกล่าวในพื้นที่บ้านไร่หมู่ที่สิบ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยทางคณะสงฆ์ในพื้นที่ได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา รวมถึงองค์ความรู้ในด้านต่างๆ เช่น แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงล้นเกล้า รัชกาลที่เก้า เข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานดังกล่าว ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน อีกทั้งแนวทางศีลห้าเป็นการสร้างหลักประกันอันดีงามให้แก่การดำรงชีวิตของประชาชนในสังคมบ้านไร่แห่งนี้ โดยประชาชนในชุมชนสามารถมีหลักประกันชีวิตศีลข้อที่หนึ่งคือ การไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น มีหลักประกันสินทรัพย์ด้วยศีลข้อที่สอง คือการไม่ลักทรัพย์ไม่เบียดเบียนของรักของผู้อื่น มีหลักประกันครอบครัว ศีลข้อที่สาม คือการไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่เบียดเบียนคนรักของผู้อื่น มีหลักประกันสังคมด้วยศีลข้อที่สี่ คือการไม่พูดปด ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยวาจา มีหลักประกันสติปัญญาด้วย คือการไม่ดื่มสุราของมึนเมา ยาเสพติด ซึ่งทุกภาคส่วนในชุมชนบ้านไร่นั้นได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนจนเกิดโครงการต่างๆในชุมชน ตัวอย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมและโครงการเสริมสร้างตามหลักศีลข้อที่หนึ่ง ได้แก่ โครงการตาสับปะรดกิจกรรมจิตอาสาเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชน กิจกรรมวันเด็กเพื่อคุ้มครองสิทธิเยาวชน เป็นต้น สอง กิจกรรมและโครงการส่งเสริมตามหลักศีลข้อที่สอง ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เกษตรชุมชน รวมถึงการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเครื่องแกง เพื่อเสริมสร้างอาชีพและเพิ่มงานสัมมาอาชีพ เป็นต้น สาม กิจกรรมและโครงการส่งเสริมตามหลักศีลข้อที่สาม ได้แก่ กิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ การสอนวิชาเพศวิถีศึกษาให้แก่เยาวชน รวมถึงกิจกรรมหิ้วปิ่นโตไปวัด เพื่อยกระดับครอบครัวรักษาศีลห้า และการจัดประชุมผู้ปกครองของชุดนักเรียนในชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็งของคนในครอบครัว เป็นต้น สี่ การจัดกิจกรรมและโครงการส่งเสริมตามหลักศีลข้อที่สี่ ได้แก่ กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมของเยาวชน เพื่อส่งเสริมจริยธรรมของเยาวชน ทั้งกาย วาจา และใจ และการปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมให้ความรู้ในการใช้สื่อออนไลน์ของเยาวชน รวมถึงกิจกรรมโรงเรียนปลอดภัย เพื่อให้เยาวชนรู้เท่าทัน ห้า กิจกรรมและโครงการส่งเสริมตามหลักศีลข้อที่ห้า ได้แก่ กิจกรรมการรณรงค์ต้านยาเสพติด กิจกรรมลานกีฬาต้านยาเสพติด การประกาศเขตปลอดยาเสพติด และอบายมุขในเขตพื้นที่วัด เป็นต้น โดยตัวอย่างกิจกรรมต่างๆในข้างต้นนี้ ได้น้อมนำหลักธรรม คำสอนทางพระพุทธศาสนา เข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อน เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง สามัคคี ประชาชนมีความเทิดทูน รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีความเป็นอยู่อย่างสงบสุขตามแนวทาง ศีลทั้งห้าข้อ รวมถึงความสุขที่เกิดจากสุขภาวะชุมชน แบบองค์รวมทั้งสี่มิติ คือ ความสุขทางกาย ความสุขทางใจ สังคม และสติปัญญาได้ดียิ่ง และยั่งยืนสืบไปในอนาคต สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาว่า สีลัง โลเก อนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก
สำหรับชุมชนบ้านไร่นั้น บทบาทในการพัฒนาชุมชน โดยการนำหลักพุทธธรรมเข้ามาประยุกต์ใช้สำหรับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้น ทางคณะสงฆ์อำเภอหาดใหญ่คณะสงฆ์ตำบล และพระภิกษุสงฆ์ของวัดบ้านไร่ได้รวมกันขับเคลื่อนชุมชน โดยนำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเข้ามาขับเคลื่อนรวมกับชุมชนในด้านต่างๆโดยการบูรณาการรวมกับในภาคส่วนต่างๆในพื้นที่โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง วัดบ้านไร่เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่มาเป็นระยะเวลาอย่างช้านาน ซึ่งหลายๆกิจกรรมของชุมชนประชาชนในพื้นที่ได้อาศัยพื้นที่ในการเป็นจุดศูนย์รวมในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆเช่น การ ประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านการขับเคลื่อนโครงการต่างๆของหมู่บ้านรวมถึงการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นมาหลายยุคหลายสมัย เป็นต้นดังปรากฏได้จากความสามัคคีกันของเจ้าพุทธศาสนิกชนในการรวมกันสร้างอุโบสถซึ่งสามารถใช้ระยะเวลาดำเนินการจนเกือบแล้วเสร็จในระยะเวลาประมาณสองปีเศษซึ่งในการดำเนินการต่างๆนั้นคณะสงฆ์ได้อาศัยยึดแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ครั้นสมัยพุทธกาลไว้เป็นแนวทางแห่งความสุขของประชาชนในพื้นที่โดยการเผยแผ่คำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาโดยพระพุทธพจน์ที่ว่า จรัตถภิกขเวจาริกังพาหุชนะหิตายะพาหุชนะทุกขายะโลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนจำนวนมากเพื่อเกื้อการุณแก่ชนเจ้าโลกนั้นเถิด
สวัสดีครับกับผมนายกรกฎกองแก้ว เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่มาที่ไปของชุมชนบ้านไร่มีการเล่าขานกันมาว่ามีคนอพยพจากต่างตำบลต่างอำเภอ เพื่อมายังท้องที่บ้านไร่เพื่อทำการเกษตรทำไร่ทำสวน ปลูกยาง ปลูกผลไม้ จึงเป็นที่มาของคำว่าบ้านไร่ บริบทของชุมชนบ้านไร่ เป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะรักสงบ และก็ใช้แนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการขับเคลื่อนชุมชน โดยคำว่าพอเพียงมิได้หมายความว่าเราต้องทำการเกษตรแต่เพียงอย่างเดียว แต่สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันในการงานอื่นๆได้ ชุมชนบ้านไร่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้มาขับเคลื่อนให้ประชาชนในพื้นที่สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว โดยเรามีตลาดชุมชน เป็นจุดกระจายสินค้าทางการเกษตร เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ลดต้นทุนในครัวเรือน และเป็นการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยปลอดสารพิษ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของตนเอง และดำรงชีวิตในบ้านไร่ของเราได้อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ